แล้วก็ขอขอบคุณด้วยที่เป็นตัวตั้งตัวตีในงานวันนี้
อ๋อรุ่นหนึ่ง
นะฮะก็ไม่นึกว่าจะนั่นนะฮะว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นนะฮะก็ ก็รู้สึกภูมิใจจนพูดไม่ออกเลย อ่า ก็เห็นได้เห็นลูกศิษย์ซึ่ง ไม่เคยเจอกันเลยอย่างดรจิตเนี่ยไม่เคยเจอกันเลย นะก็มาเจอวันนี้ก็เลยมาเล่า เท้าความหลังกันคือ ที่ก็ผมปรากฏผมจำได้ดีกว่าดรจิต
แล้วแล้วอย่างดรจิตเขาแกรู้ได้ไง
นะฮะก็ขอขอบคุณ
แกแกแกเป็นอยู่ในกลุ่มคปใหญ่
ถ้ามีอะไรที่จะปรึกษาหรืออะไรก็ผมก็ยินดีนะฮะ
แล้ว
ที่จะนะก็คือ
แล้วพี่อยู่ในกลุ่มคปใหญ่ป่ะครับ
ก็ พูดกัน
ไม่ได้อยู่
เอาแล้วพี่รู้
กับพวก
แล้วอยู่ย่อย
ที่มาเนี่ยนะ
อ๋อเดี๋ยวเขา
ย่อยมัน
อย่างหนูว่า
ก็จะบอกแล้วไง
มีย่อยอีก
ไปต่อ
เออ
คอปอเล็กคอปอเล็กเฉพาะรุ่น
ได้เรียนต่อได้ที่
อ๋อครับครับ
สิบสิบคนมั้งรู้สึก
มหิดลที่เกษตรนะฮะอันนี้ก็
ผมก็ยังว่าเอ๊ะพี่ไม่อยู่นี่
ที่มหิดลนี่เป็นความนั่นของอาจารย์พันนิพานะฮะคืออาจารย์นิพานี่เป็นเพื่อนกับ ดรสตางค์ นะฮะแล้วไปเจอกันในงานศพ แล้วก็เสนอว่าขอให้ไปเรียน ส่งนักศึกษาไปต่อได้ไหมเพอเอิญเนี่ย ดรสิริพรนะซึ่งรุ่นของนฤทธิ์เนี่ยเขาไปเรียนต่อที่นั่นแล้วก็ไปทำผลงานได้ดี นะแล้วก็ต่อมาก็ดรจิต ซึ่งเป็นลูกศิษย์โปรดของดรสตางค์อย่างดีเลยนะก็ช่วยทำให้เราได้ไปต่อ
อ๋อ ต่อคณะ
นะฮะแล้วตอนที่ต่อที่
ไม่ดน
ที่จุฬานี่ก็เนื่องจากว่าดรจางเนี่ยเป็นเพื่อนกับ ดรแถบ นะฮะก็เลยสนิทก็มาขอ ให้ไปเรียนต่อก็นั่นได้นะฮะ แล้วของเกษตร เกษตรที่อาจารย์ปริยาเป็น เพื่อนกับดรกฤษณาดรกฤษณาใช่ไหม อ่าดรกฤษณาเนี่ยเป็นเพื่อนกัน นะฮะก็ไปต่อแล้วก็คนที่ไปต่อก็ทำผลงานที่ดี นะก็เลยนั่นไปเรื่อยๆแล้วก็ของจุฬาเนี่ยทีแรกเลยอะตอนที่เราเป็นเครือเขาตอนแรกเนี่ยเขาให้ต่อได้ ภาควิชาเคมี นะแล้วก็คะแนนถึงเจ็ดสิบ นะฮะถึงจะได้ไปต่อ แล้วพวกที่ไม่ได้ถึงก็ต้องไปเรียนครุศาสตร์บ้างอะไรอะไรบ้างนะก็ คือของ ระดับผู้บริหารของของกองการศึกษาเนี่ยก็มีภาระอยู่สองอย่างที่หนักมากก็คือ ตอนของงบประมาณ นะงบประมาณเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเครื่องมือของ ของกองเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะคือเขาโดยที่ดีเขาว่า
เอ้ยหยีหยีไปไปหลีเสียงไปหลีเสียงกันไหนล่ะ
เขาไม่อยากให้เรามีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมี
ให้มันค่อยไม่ไม่
เวลาปีสามเนี่ยไปทำงานตามกองต่างๆได้ใช่ไหมตอนหลังนี่คนมันเยอะ
เพลงเสียงเพลง บอกน้องอ่ะ
เขาก็งานเขาก็เยอะด้วย ถึงจะได้มาขอเครื่องมือ จี ซี อะไรอะไรพวกนี้
ไม่ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องหลี
มีของเราน่าน่าจะมีของเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอาจารย์ชุมชนหายไปด้วย
คืออาจารย์พิมลเนี่ยนะซึ่งเป็น อาจารย์ที่เป็น คณบดีเกษตรของ ขอนแก่นนะคนแรกเลยนะฮะ เขามาบอกผมว่าอุ้ยเคมีปฏิบัตินี่มีเครื่องมือด้านใดอย่างดีมากเลยแพงราคาแพงนะคือแต่ก่อนเนี่ย กองต่างๆเนี่ยเวลาเขาของงบประมาณไปเนี่ยขอเครื่องมือต่างๆไปเนี่ยเขาจะไปอ้างว่ามาสอนถ้าเผื่ออ้างว่าไปสอนเนี่ย
เออดีดีดี
มันจะขอยกเว้นภาษีได้ นะ คือขอกันเยอะแยะหมดแต่ผมเคยไปชี้แจงทีโอ้โหทับแย่เลย เขาถามว่าไอ้ ถังหมักเบียร์เนี่ยเอาไปทำอะไรผมตายเลย <laughs> ไม่รู้เลยเคมีปฏิบัติไม่มีนี่หลักสูตรนี้โอ้นะ ก็ดีมีพอดีมีพี่คนเขาเคยทำงานอยู่ที่กรมวิทยาศาสตร์เขาช่วยชี้แจงให้นะก็รอดไป นะ ครับ แล้วเรื่องยุบนี่นะฮะตั้งแต่ผมเข้ามานี่โอ้โหด่าหูมากเลยแต่ยุบสถานศึกษาเนี่ยนะ เราก็อยากจะเราก็เห็นว่า ก็ทำงานได้ดีนะคนที่จบไปแล้วเนี่ย ก็สามารถจะทำงานได้เลยไม่ต้องไปฝึกอะไรอีกนะฮะ พอ พอไปไปไปเป็นเสนองบประมาณก็โดนอีก เขาสร้างกันอย่างนั้นเลยก็มีอย่างนะเข้ามาสี่สิบพอปีสองเหลือบางทีก็เหลือสิบกว่าคนอะไรเนี่ยนะมันก็เขาก็ไปสอบเข้าใหม่ของเรามันไม่มีปริญญาอะไรเนี่ย แล้วก็มีรุ่นหนึ่ง ไปเดินขบวน จะขอปริญญาคนอื่นเขาให้หมดเลยใครก็ไปเดินขบวนเขาให้หมด แต่ของกองการศึกษาเราไปขอไม่ได้ แล้วก็ คนที่ไปนี่นะเรียนเก่งๆทั้งนั้นเลยไปนั่ง เขาจะมาสัมภาษณ์ก็ไม่ไม่พูดทั้งนั้นเลยเงียบที่สุดเลย เออ เงียบ เงียบเงียบพอเข้าไปติดต่อกับ กับจุฬาซึ่งตอนนั้นรู้สึก อธิการบดีเขาก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับคป เขาก็ ไม่รู้จะให้ข้อข้อมูลยังไง นะฮะมาถึง มาที่กระทรวงเอามามาที่กรมก็ดรไอ้ คุณ มนูญประชันคดีเขาก็ เขาก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเขาก็อาจจะอันตี้เราด้วยหรือไงก็ยังผมไม่ทราบนะคนที่หนักที่สุดคืออาจารย์ปริยาแกโดนมากเลย โดนลุมมาอย่างนั้นเลยทั้งนู่นทั้งนี่แกก็สู้ อาจารย์ปริยาที่ที่จริงน่าสงสารแกมากนะแกเป็นชั้นพิเศษนะฮะ แต่ก่อนนี้ข้าราชการมี ตรีโทเอกแล้วพิเศษที่หายากมากได้ยากมากเลย นะ ก็ พอถึงได้ต้องโปรดเกล้านะฮะโปรดเกล้าพระราชทานให้ได้ชั้นพิเศษ นะ แล้วผมก็มีส่วนช่วยด้วยเหมือนกันว่า ผมเป็นคนชี้แจงด้วยเหมือนกันนะผมก็แล้วอาจารย์ปิยาเนี่ยนะฮะ พอเขา เปลี่ยน C แกได้แค่ ซี เจ็ด นะ ซึ่งกองอื่นเขามีได้กัน ซี แปดกันหมดเลยแกได้ ซี เจ็ด น่าน่านั่นมากเลยนะแล้วแก ก็ ให้ช่วยเหลือกับคปนี่อย่างมากเลยนะฮะตอนตอนที่แกจะเป็น พอเป็นผอเนี่ยนะ เราแกสอนออร์แกนิก คะแนนแกไม่ให้เลยขอ คนที่ตกห้าสิบเก้าเนี่ยจะขออีกสักคะแนนนะก็เป็นหกสิบแกไม่ให้ พอแกมาเป็นผู้ในการกองเขาโอ้แกขอแหลกเลย <laughs> ขอมาดูขอมานี้หมดเลยนะที่นั่นเลย นะแต่แบบ ทีแรกที่แกน่าจะเป็นกองวิจัยมากกว่า นะดรจิตแกแกน่าจะทั่ว กองวิจัยมากกว่าผู้ในการกอง แต่แล้วก็ แกก็รักคอปอนะฮะแกช่วยเหลืออย่างมากเลย ขนาดพออย่างที่บอกไปให้ที่ที่ตึกอะมีประตู ประตูนะปริญญาที่เขียนว่าปริญญานุสรณ์นั่นนะทีแรกเรามีเงิน เงินของของทางศึกษานี่มีอธิบดีจะไม่ให้เงิน แกก็ออกเองเลยชื่อว่าปริญญานุสรณ์ นะ เสร็จแล้วก็น่าเสียดายนะแกอายุไม่มากแล้วก็มาเสียชีวิตซะก่อน
ถ่ายถ่ายมาอยู่นี่
จนมันพวกรุ่นพี่รุ่น
ถ่ายมาด้วยเดี๋ยวให้ดู
รุ่นนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยได้สัมผัสกัน นะก็
ยังยังยัง
เอาผมเลยพูดไปที่จริงแค่ขอบคุณมากนะ เลยพูดถึงเรื่องคอปอซึ่งอาจจะไม่มีคนรู้